สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนการ เข้า TS แบบง่ายๆนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้ TS เลย แล้วTS เป็นโปรแกรมอะไร TS ก็คือโปรแกรมไว้สื่อสาร ต้อง on TS ทั้งคู่นะครับ ถึงจะสื่อสารกันได้ แล้วในทุกวันนี้ก็มีทั้งใน PC นะครับ ใน Mac แล้วก็แม้กระทั่งในสมาร์ทโฟนต่างๆ ก็สามารถใช้ TS ได้แล้วครับ แล้วซึ่ง TS เนี่ยนิยมใช้ในพวกแบบ สำหรับพวกเกมเมอร์นะครับ นักกีฬา e-sport หลายๆประเทศ เขาก็ใช้กันเนอะแล้วซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็จะมี TS2 TS3 ซึ่งตอนนี้นิยมที่สุดคือ TS3 นะครับ แล้วก็ในไทยเนี่ยมีผู้ให้บริการอยู่หลายค่ายเลยทีเดียว โอเคครับ แล้วก็ TS โหลดยังไง ก็พิมพ์ Google เลยครับ TS3 TeamSpeak ครับ TeamSpeak 3 ดาวน์โหลดแล้วก็เลือกเลยครับว่าจะเอากี่บิต Windows เรากี่บิต Windows อะไร Mac หรือว่าจะเป็น Windows อะไรแล้วแต่เรานะครับ แล้วพอดาวน์โหลดเสร็จเนี่ย ลงเสร็จจะได้หน้าต่างนี้มาครับ เปิดขึ้นมา TS3 จะเป็นแบบนี้นะครับ วิธีการเชื่อมต่อนะ เข้า TS ก็คือกด connection ครับ อันที่ 2 ครับ connect แล้วสิ่งที่เราต้องรู้คือ server address ก็คือ IP นั่นเอง แต่ละเซิร์ฟก็จะแยกไปว่าIP นู้น IP นี้แต่ละทีมก็จะมีแตกต่างกันไปนะครับ ซึ่งเนี่ยเราต้องรู้ก่อนเลยอย่างส่วนของผม MrPiglet .dex ts3 com ของผมเป็นของ dexserver นะครับ แล้วก็ ใส่ nickname ด้วยครับ ว่าเราจะเอาชื่ออะไรเนาะ เสร็จแล้วเรากด connect ครับ
Connected.
เห็นไหมครับ จะเข้ามาในรูปหน้า TS
Channel switched.
เนี่ยการเข้า TS ก็เป็นประมาณนี้นะครับ แล้ว ก็
Channel switched.
สำหรับ ใครมีปัญหาด้านไหนมีปัญหายังไงก็สามารถถามใน บอร์ดของ dexserver ได้เลยนะครับ จะพยายามเข้าไปเช็คแล้วไปตอบคำถามทุกๆคนนะครับ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ